ที่นี่ไง นี่มันที่ไหน คุณลองเดาดูสิ คุณชวนผมออกมาเพื่อมาดูแค่นี้ แล้วเดทล่ะ ทำเลแบบนี้ชั้นล่างสามารถออกแบบเป็นสตูดิโอและสำนักงานได้ ส่วนชั้นบนก็เป็นห้องทำงานของคุณกับห้องพนักงาน ห้องชาและห้องรับแขกอื่นๆ ก็แทบจะไม่มีพื้นที่เหลือแล้ว ผมขอบอกตรงๆว่าพื้นที่มันแคบไปหน่อย แต่ถ้าวางแผนออกแบบใหม่ให้ดี พวกพื้นที่ตรงนี้ก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ เช่นเสานี้จำเป็นต้องเอาออก เมื่อก่อนคุณเป็นใครกันแน่ ก่อนที่จะมาเป็นหนี้อ่ะ พอดีผมเคยทำงานที่บริษัทยักษ์ใหญ่มาก่อน เลยเปิดบริษัททำธุรกิจเป็นของตัวเองน่ะ ถ้าผมใช้แต่เงินสดไม่ใช้บัตรของตัวเอง กับโทรศัพท์ก็คงปลอดภัยสักระยะหนึ่ง แล้วคุณยังเหลือเงินสดอยู่หรือเปล่า น่าจะมีเหลืออยู่นะ แต่คงไม่เยอะแล้ว เพราะซื้อของมาทำกับข้าวไปบ้าง นี่ให้คุณ ฮะ มันคือ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดคุณใช้จากตรงนี้ได้เลย ถ้าไม่พอก็บอกฉันนะ มาคิดดูแล้วว่า จะยังไม่ลาออกจากบริษัทเจบันเทิง เพราะมีเรื่องที่ยังเคลียร์ไม่เสร็จ หากกลับไปทำงานก็คงไม่ค่อยมีเวลาดูงานที่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่คุณไม่กลัวว่าผมจะเชิดเงินคุณหนีหรือไง คุณอย่าลืมสิผมเป็นพวกหนีหนี้มานะ คุณไม่ทำแบบนั้นกับฉันหรอก คุณเอาอะไรมามั่นใจขนาดนี้ ประวัติจริงๆของคุณ ถ้าคุณไม่อยากบอก ฉันก็ไม่อยากจะถามเยอะ แต่ฉันมั่นใจว่าคุณไม่ใช่คนของเจียงหยุนเจ๋อหรือกู้เฟิงเหยียนแน่ๆ เพราะวันนั้นที่เฟิงหลานมาหาฉันถึงที่บ้าน คุณแสดงให้เห็นว่าคุณไม่ใช่คนของใคร ซึ่งมันก็แปลว่าคุณไม่เคยรู้เรื่องของฉันมาก่อนเลยจริงๆ และคุณก็ไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีต่อฉัน ถ้าคุณเป็นหนี้จริงๆแล้วเชิดเงินฉันหนี เพื่อเอาไปคืนพวกยากุซ่า ฉันจะแจ้งความจับคุณ และหากตำรวจตามหาคุณจนเจอ พวกแก๊งยากุซ่าต้องรู้ และไม่ปล่อยคุณไปแน่ๆ แต่จากที่ฉันดูไม่ว่าคุณจะเป็นหนี้หรือไม่ได้เป็นหนี้ คุณไม่มีทางเชิดเงินฉันหนีไปหรอก เพราะโดยปกติแล้ว คนเรามักจะไม่ทำอะไร ให้คนที่ตัวเองชอบผิดหวังหรอกใช่ไหม อะไรนะ เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะ เปล่า ฉันไม่ได้พูดอะไรสักหน่อย ไม่ คุณพูดอีกรอบได้ไหม ผมได้ยินไม่ค่อยชัดเลย บายละ คุณโบกแท็กซี่กลับไปเองแล้วกันนะ นี่คือค่ารถ ส่วนเงินที่เหลือ ฉันอยากทานหน่อไม้อบแล้วก็เนื้อตุ๋นน้ำแดงอ่ะ ฮะ ตอนนี้หมูแพงจะตายชักให้แค่50 บาทเนี่ยนะ ถ้างั้นคุณก็วิ่งกลับบ้านไปแล้วกัน ถือว่าออกกำลังกายไปด้วย คนนิสัยไม่ดีคอยดูเหอะ ผมจะรูดบัตรคุณให้เกลี้ยงไปเลย <laughs> ถ้าอย่างนั้นคุณก็นอนในอ่างอาบน้ำก็แล้วกัน นอนแบบไม่มีหมอนหนุนด้วยนะ หัวหน้ากู้ในที่สุดคุณก็กลับมาสักที โจหยากับเถียนจิงหวนทะเลาะกันมาทั้งวันแล้วค่ะ พวกเขามีอะไรให้ต้องทะเลาะกันด้วยล่ะ ก็แค่คนหนึ่งรับผิดชอบศิลปินใหม่ ส่วนอีกคนรับผิดชอบศิลปินเก่า เมื่อเช้าบริษัทเพิ่งจะแจ้งให้ทราบล่วงหน้าเกี่ยวกับอัลบั้มเพลง ในประกาศแจ้งไว้ชัดเจนว่าเป็นศิลปินของผู้จัดการเถียน ผู้จัดการโจเลยไม่พอใจและบอกว่าผู้จัดการเถียน ชอบแย่งผลงานของศิลปินเข้าไปอ่ะ ฉันจำได้ว่าเถียนจิ้งหวนดูแลรับผิดชอบเด็กฝึกหัดของซีซั่นที่แล้วนี่ ใช่ค่ะ หัวเคอซีเป็นคนเสียงดี ซึ่งทางเรามุ่งเน้นไปที่การฝึกฝน ศิลปินของโจหยาคือใคร ศิลปินของโจหยาคือ กู้เฟิงเหยียนใช่ไหม ฉันว่าแล้วเชียว โอเค งั้นเธอไปตาม พวกเขาสองคนเข้ามาหาฉัน ได้ค่ะ หัวหน้ากู้เรียกพวกเราเหรอคะ ใช่ พวกเธอนั่งรอแป๊บนะ ฉันยังต้องเคลียร์อะไรอีกนิดหน่อย ค่ะ รอมาจะ20 นาทีแล้ว ไม่รู้ว่าหัวหน้ากู้คิดจะทำอะไรกันแน่ หัวหน้ากู้คะ ขอถามหน่อยนะคะ คุณเรียกพวกเรามา มีธุระอะไรหรือเปล่า พอดีฉันยุ่งมาก ถ้าคุณมีอะไรจะสั่งก็สั่งมาได้เลยค่ะ เถียนจิ้งหวน เธอก็ยุ่งด้วยหรือเปล่า ฉันไม่ได้ยุ่งค่ะหัวหน้ากู้ หัวหน้ากู้ ถ้าคุณไม่มีธุระอะไร งั้นฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ ยังมีงานรอฉันอยู่เป็นกองภูเขา โจหยา กู้เฟิงเหยียนมีผู้จัดการ3 คน เธอคิดว่าหากขาดเธอไปสักคน มันจะเป็นอะไรไหม เขารู้เรื่องของกู้เฟิงเหยียนกับประธานเจียงแล้วสินะ ตอนนี้เขากำลังมาระบายความโกรธแค้นลงที่ฉันแทนใช่ไหม หัวหน้ากู้หมายความว่ายังไงคะ ใจเย็นๆไว้ ฉันมีกู้เฟิงเหยียนเป็นแบ็คอยู่ เขาไม่กล้าทำอะไรฉันหรอก ทำไมเธอต้องทำท่าทางโกรธขนาดนี้ด้วยล่ะ ฉันบอกว่ากู้เฟิงเหยียนมีผู้จัดการตั้ง3 คน หากมีเรื่องฉุกเฉิน ฉุกละหุกเกิดขึ้น ก็ไม่จำเป็นต้องมีผู้จัดการอย่างเธอ ช่วยจัดการก็ได้มั้ง เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบขนาดนั้นหรอก หัวหน้ากู้นี่คุณ โอเค ในเมื่อเธอรีบ มากก็นั่งลงก่อนเถอะนะ แล้วเรามาคุยเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างเธอกับเถียนจิ้งหวนกันหน่อย ยังไงครั้งก่อนกู้เฟิงเหยียนก็บอกฉัน ไว้ว่า เรื่องผลงานครั้งนี้ประธานเจียงเป็นผู้รับผิดชอบเองทั้งหมด ฉันไม่ต้องกังวลอะไร กู้เหลียงทำอะไรฉันไม่ได้หรอก นั่งลงก่อนก็แล้วกัน หัวหน้ากู้เรื่องนี้ฉันไม่มีอะไรจะพูดค่ะเพราะสุดท้ายมันก็แค่ผลงานชิ้นหนึ่งเท่านั้น เจ้าหยานี่เธอ คนเก่าแย่งผลงานคนใหม่ยังจะพูดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างนั้นเหรอ <laughs> มันก็แค่อัลบั้มเพลงอัลบั้มหนึ่งเองไม่ใช่เหรอ ไม่เห็นจะสำคัญตรงไหนคนเก่าใช้ผลงานของคนใหม่นิดนิดหน่อย แล้วมันจะมีผลอะไรนักหนา หัวหน้ากู้ปกติแล้ววงการธุรกิจบันเทิงมันก็คือธุรกิจของคนที่มีความสามารถอยู่แล้วนี่คะ คนใหม่คิดจะแข่งกับคนเก่าแบบนี้ มันเรียกว่าไม่เจียมตัวหรือเปล่า อีกอย่างมันก็แค่อัลบั้มหนึ่งเท่านั้นเอง คนใหม่ยังมีโอกาสอีกตั้งเยอะแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวจะเป็นอะไรไปล่ะคะ พอได้แล้ว เธอรู้ไหมทำไมเวลาปลูกต้นไม้ถึงจะต้องเว้นระยะห่างของแต่ละต้นด้วย นั่นก็เพราะเอาไว้ เผื่อการเจริญเติบโตของพวกมันในวันข้างหน้ายังไงล่ะ ต้นไม้ต้นหนึ่งกว่าจะเติบโตขึ้นได้ต้องใช้ทรัพยากรน้ำดินแสงแดดในการเลี้ยงดู หากต้นไม้ใหญ่ย้ายไปอยู่ข้างต้นไม้เล็ก เธอคิดว่าต้นไหนจะเป็นฝ่ายแย่งพื้นที่และทรัพยากรของอีกฝ่ายได้ดีกว่า เธอเป็นผู้จัดการของกู้เฟิงเหยียนก็จริง แต่เธอยังคงเป็นลูกจ้างของเจบันเทิง มองเห็นแค่ผลประโยชน์อันน้อยนิดข้างหน้า ไม่พิจารณาถึงผลประโยชน์ในระยะยาวของบริษัท ไม่สามารถคัดเลือกสิ่งที่ดีที่สุดออกมาได้ คนอย่างเธอมีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะเป็นถึงผู้จัดการเหรอ หรือเธอคู่ควรที่จะทำงานกับเจบันเทิงหรือเปล่า หัวหน้ากู้ กู้เฟิงเหยียนเป็นน้องสาวของคุณนะ และเป็นคนที่ประธานเจียงรับรองด้วยตัวเอง แต่คนที่ เถียนจิ้งหวนดูแลเป็นแค่คนไร้ชื่อเสียง คนใหม่นั่นมีคุณสมบัติอะไรที่จะมาเทียบกับกู้เฟิงเหยียนได้หรอคะ โจหยา เธอรู้ตัวหรือเปล่าว่าตอนนี้เธออยู่ในห้องทำงานของหัวหน้ากู้ล่ะ ฉัน หัวหน้ากู้คะ ฉันไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นนะคะ ฉันพูดตามที่น้องสาวคุณบอกมาค่ะ รับรองด้วยตัวเองเหรอ ดูแล้วทุกคนคงรู้เรื่องความสัมพันธ์ของกู้เฟิงเหยียนกับ เจียงหยุนเจ๋อกันหมดแล้วสินะ บนหัวของฉันมีเขางอกขึ้น มาจริงๆด้วยนะ เธอพูดถูกในฐานะที่ฉันเป็นเจ้านายของเธอ ฉันก็ควรจะสนับสนุนผลงานของเธอ อัลบั้มนี้ มอบให้เธอจัดการเลยแล้วกัน หัวหน้ากู้คะ ขอบคุณค่ะหัวหน้ากู้ ไม่มีอะไรแล้ว เธอรีบไปทำงานต่อเถอะ ตั้งใจดูแลน้องสาวฉันให้ดี ส่วนเถียนจิงเหวินเธออยู่คุยกับฉันก่อน ทำไมเหรอ ไม่พอใจสินะ หัวหน้ากู้ ทำไมคุณต้องให้เขาด้วยคะ ผลงานนี้มันเป็นของเรานะคะ ดูนี่ก่อนสิ หัวหน้ากู้คะนี่มัน เฟิงเหยียนโทรศัพท์เธอดังน่ะ พี่หยุนช่วยดูให้ฉันหน่อยสิคะ ฉันยังใส่เสื้อผ้าไม่เสร็จเลยค่ะ ข้อความจากโจหยาเขาแย่งผลงานนั้นมาให้เธอได้แล้ว แย่งผลงานของคนใหม่ วิธีการของพวกเธอมันชักจะเกินไปหน่อยนะ ฮิฮิแล้วไงล่ะคะ ปกติแล้ววงการบันเทิงมันก็เป็นแบบนี้ไม่ใช่หรือไง อีกอย่างหากชอบก็ต้องพยายามเอามาเป็นของตัวเองให้ได้ ฉันไม่สนหรอกว่ามันจะเป็นของใครมาก่อน พี่ก็เหมือนกันไม่ใช่หรอคะ พี่เขย หุบปาก อะไรกันคะพี่หยุนเจ๋อ พอใส่เสื้อปุ๊บแล้วดุขนาดนี้เลยเหรอคะ ผลงานเธอก็แย่งได้มาแล้ว ฉันก็เป็นของเธอแล้ว ปากยังจะเก่งอีกนะ ไม่รู้ว่าถ้าพี่สาวของฉันมาเห็นเราตอนนี้ เขาจะทำหน้ายังไง อยากรู้จัง ยังไม่ถึงเวลารอให้เราได้ครอบครองหุ้นก่อน แล้วค่อยว่ากัน พี่หยุนตกลงว่าระหว่างฉันกับพี่สาว ใครเด็ดกว่ากัน เธอคิดว่ายังไงล่ะอะเออ เสี่ยวจริงๆเอ้ย ต้องเรียกชื่อจริงๆของเธอ เพราะเธอไม่ชอบชื่อที่ฉันตั้งให้ยายเสี่ยว เหลียงเหลียง ว่าแต่ทำไมมาเช่าที่แบบนี้กันเนี่ย มืดจังเลยอ่ะ ทำไมเขาปิดไฟทางเดินหมดแล้วล่ะ มันควรจะเปิดอัตโนมัติไม่ใช่หรอ หรือฉันมาช้าเกินไปหรือเปล่า แต่นี่มันเพิ่งจะ5 ทุ่มเองนะ ดีนะที่เสี่ยวเหลียงเหลียงให้คีย์การ์ดฉันมาด้วย เฮ้ย มีคนอยู่เหรอ ไฟปิดอยู่แต่ประตูกลับเปิด หรือว่ามีโจร ฮะหยุดนะ ฉันเห็นเธอตั้งนานแล้ว ทำไมขี้อายจัง มันต้องเป็นผู้ชายโรคจิตที่ชอบลวนลามผู้หญิงแน่ๆ เป็นอะไรไปทำไมไม่ฮะกู้ <laughs> กู้เหลียงเธอทำอะไรเนี่ย เอ๊ะ โอ้ย กู้เหลียง เจ็บชะมัดผู้หญิงบ้าทำไมต้องทำร้ายผมด้วยเนี่ย เฮ้ย ผู้ชายคนนี้รู้จักกู้เหลียงด้วยงั้นเหรอ ตายแล้วตายแล้วเขาเป็นใครกันแน่เนี่ย หน้าตาหล่อขนาดนี้แต่ฉันดันทำจมูกเขาเลือดออก เขาเป็นใคร แฟนกู้เหลียง เพื่อน เพื่อนธรรมดา หรือว่าเพื่อนสนิทสนิท คือ เป็นงี้นี่เอง ถ้างั้นกู้เหลียงกับนายก็อยู่ด้วยกันสินะ ใช่ ผมขออยู่กับกู้เหลียงน่ะ เพราะตอนนี้ผมยังไม่มีที่ไป คุณดูสิขนาดเสื้อผ้าของผมยังต้องซักแล้วซักอีกจนจะขาดหมดแล้ว เงินเหลือติดตัวก็มีแค่ 369.50 หยวนเอง คุณมีเงินสดติดตัวมาหรือเปล่า จ่ายค่าชดเชยให้ผมหน่อยสิ สมัยนี้ใครจะพกเงินสดออกมาจากบ้านอีกยะ ขนาดซื้อของจุกจิกยังไม่ใช้เงินสดกันเลย ตื่นได้แล้วนะพ่อหนุ่มน้อย เออ แบบนี้ก็แย่นะสิ ถูกทำร้ายฟรีๆ ถึงจะไม่เจ็บมาก แต่ถ้าไม่ยอมให้เงินผม งั้นคุณก็ต้องพาผมไปตรวจร่างกาย อย่างละเอียดที่โรงพยาบาลแล้วกันนะ ค่าใช้จ่ายน่าจะไม่ต่ำกว่า 3,000 ถึง 4,000 คุณลองคิดให้ดีก็แล้วกัน ขอโทษ ขอโทษ อันนี้ฉันให้ผ้าเช็ดหน้า เช็ดหน้าเสร็จมาถ่ายรูปกับฉันหน่อยสิ เลือดออกอีกแล้ว เลือดนายนี่เยอะจริงๆ ผู้หญิงใจดำทำไมถึงไม่คุยเรื่องค่าชดเชยของฉัน ให้เคลียร์ก่อนล่ะ อีกอย่างสารรูปของผมตอนนี้ทราบว่าคุณจะถ่ายทำไม ฉันจะถ่ายอ่ะ ไม่ให้ถ่าย ไม่ได้ ฉันจะถ่าย โอ้ย มานี่เดี๋ยวนี้ คุณทำบ้าอะไรเนี่ย เป็นผู้หญิงแต่ทำไมแรงถึงได้เยอะขนาดนี้ ฉันฝึกมาน่ะ กู้เหลียงก็ฝึกมาเหมือนกัน นายไม่รู้งั้นเหรอ มาพูดคำว่ามะเขือกันเถอะ มะเขือบ้านคุณสิ เอามะเขือ นายทำหน้าอะไรของนายเนี่ย มันเหมือนฉันกำลังทำร้ายนายเลย ช่างเหอะ ฉันจะส่งให้เสี่ยวเหลียงดีกว่า คิคิโอเค ส่งแล้วบ่ายเจิง รอแป๊บนะ คุณจะส่งให้กู้เหลียงทำไม คุณส่งรูปแบบนี้ไป ถ้าเขาเข้าใจผิดขึ้นมาจะทำยังไงฮะ จะเข้าใจผิดอะไร แล้วทำไมนายต้องสนด้วย ลบรูปนั้นซะ เด็กน้อยนี่นายชอบเสี่ยวเหลียงใช่ไหม ถึงว่ามีกลิ่นเน่าๆเหม็นๆของคนแอบเดทกันด้วยฮะ แหวะแหวะแหวะ กู้เหลียงเป็นเพื่อนคุณจริงๆหรือ คุณน่ะชั่วมากๆ ไม่เหมาะเป็นเพื่อนกับเขาเลยสักนิด อีกอย่างคุณมาทำเสียงแหวะแหวะแหวะ บ้าอะไร ผมฟังแล้วแทบจะลุกขึ้นให้คนท้องนั่งอยู่แล้ว เฮ้อเด็กน้อย พี่เห็นว่าเราต้องการความช่วยเหลือ งั้นให้พี่ไปส่งเธอดีกว่านะ โทษทีนะ ผมไม่ได้อยากมีพี่สาวบ้าๆแบบคุณ อีกอย่างทำทรงผมนี้แล้ว คิดว่าสวยงั้นเหรอ เดี๋ยวนะ นี่นายไม่รู้จักฉันจริงๆนะเหรอ ทำไมผมต้องรู้จักคุณด้วย หรือว่า นายรอแป๊บนะ ตอนนี้ล่ะ ดูคุ้นขึ้นมาหรือยัง ไม่สักนิด นายไม่เคยดูทีวีหรือเล่นโซเชียลอะไรเลยเหรอ คุ้นหนังเรื่องน้ำค้างเดือนห้าหรือเรื่องหิมะแสนซนอะไรพวกนี้บ้างไหม ไม่ดู ไม่เคยสนใจ งั้นคนนี้นายรู้จักไหม คนนี้ก็คุณงั้นเหรอ นี่คุณกำลังล้อเล่นอะไรอยู่ คนที่ดูหนังเรื่องนี้คงตาบอดแน่ๆ ก็เหมือนฉันสักขนาดนี้ก็ต้องเป็นฉันสิ นี่นายแอบด่าฉันงั้นเหรอ ลู่หลานเธอต้องสู้ๆนะ แต่ยังดังไม่พอตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป เธอต้องตั้งใจและขยันให้มากกว่าเดิม อย่าท้อแท้สู้ๆ เธอต้องทำได้ น่าจะบ้าไปแล้วมั้ง พูดเองเออเอง น่ากลัวชะมัด นี่คุณ ผมจะเข้าบ้านแล้ว บ้านไหน ห้องเสียเหลียงน่ะเหรอ ก็ใช่น่ะสิ ไม่งั้นจะให้ผมนอนข้างถนนหรือไง วันนี้ผมรับปากเขาไว้แล้วว่าจะทำเนื้อเปรี้ยวหวานให้เขาทาน สุดท้ายก็ทำไม่ทันซะแล้ว ว้า น่าสงสารจัง นี่นายเป็นเด็กของเสี่ยวเหลียงจริงๆสินะ นี่คุณ เออ นี่ ฉันว่าฉันพานายไปที่หนึ่งดีกว่า โน ผมจะกลับบ้าน เรียกว่าบ้านซะเต็มปากเลยนะ ไปเถอะนะ ไปเถอะ เมื่อกี้ฉันไม่ทันระวังเลยทำให้นายเลือดออก ยังไงก็ต้องชดใช้ให้หน่อย ปล่อยผมไปเถอะป้า เหล้าสัก3 ขวดหรือจะดื่มไวน์สัก5 ขวดหรือจะเป็นเบียร์ดี โอ้ย อาก ช่วยด้วย นี่พวกเธอทำอะไรกันน่ะ เออ ร้านอาหารริมทาง เออ ฉันอุตส่าห์ส่งรูปที่ถ่ายกับเด็กหนุ่มไปให้ไปเจิง แต่เขาไม่ยอมตอบกลับมาเลยอะ เธออยากให้เขาตอบกลับมาว่าไงล่ะ บอกว่านอกจากฉันแล้วเธอก็ไปมีผู้ชายคนอื่นอีกงั้นเหรอ แบบนี้ใช่ไหม ฝันไปเหอะ เธอก็พูดไป ความสัมพันธ์ของฉันกับไปเจิงไม่ใช่แบบนั้นซะหน่อย จ้ายายผู้หญิงปากแข็ง ฉันว่าปากของเธอนี่มันเต็มไปด้วยพิษจริงๆ แล้วเวลาที่นายจูบเสี่ยวเหลียงไม่ถูกพิษบ้างเลยเหรอ ผม ฮ่าฮ่าไม่แกล้งแล้วก็ได้ ไม่ต้องคงต้องเขินหรอก คนกันเองทั้งนั้น ฮะลู่หลาน ไม่ว่าจะกี่ปีเธอก็ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยจริงๆ ปากยังพล่อยชอบพูดจาไร้สาระอยู่เรื่อยนะ แบร่แบร่งั้นเธอก็ตบฉันเลยสิ พูดมาขนาดนี้แล้ว ตบมาแรงๆ หน้าฉันหนาทนได้ กฎหมายมันยังคุ้มครองเธออยู่หรอกนะ โอเค โอเค งั้นก็รีบทานกันเถอะ จะว่าไปทำไมคุณสองคนต้องมาทานข้าวที่ร้านนี้ด้วย ขับรถมาตั้งไกลสถานที่ก็กันดารมาก อีกต่างหากนะ ไหนลองชิมนี่ดูสิ อร่อยไหม ก็พอใช้ได้อยู่นะ นี่มันอาหารจานโปรดของฉันกับเสี่ยวเหลียงเลยนะเว้ย ตอนเด็กๆฉันน่ะชอบมาทานข้าวเย็นที่นี่กับเสี่ยวเหลียงเป็นประจำ สมัยเด็กที่บ้านค่อนข้างลำบากมาก ได้มาทานอาหารแบบนี้สัปดาห์ละครั้ง มันก็คุ้มค่าและอร่อยสุดๆไปเลย ตอนนั้นน่ะ ฉันอ้วนมากเลยล่ะ ฉันยังจำวันที่เจอกับเสี่ยวเหลียงได้อยู่เลย ขอโทษด้วยนะหนู เหลือชุดสุดท้ายแล้ว วันนี้ฝนตกขายไม่ค่อยดี ก็เลยไม่ได้ทำเยอะ ตอนนั้นฉันเห็นเสี่ยวเหลียงเหลียง อายุเท่าๆกันกับฉัน ทั้งๆที่ฝนตก เขาไม่มีร่ม ไม่มีพ่อแม่พามา เจ้าของร้านบอกว่าไม่มีซาลาเปาแล้ว เขาก็เลยสั่งโจ๊กแค่ถ้วยเดียว ผมของเขาเปียกชุ่ม ไม่ได้ทรง ริมฝีปากมีสีม่วงนิดๆ ร่างกายสั่นหน่อยๆ นั่งทานโจ๊กถ้วยนั้นอย่างโดดเดี่ยว ตอนอยู่โรงเรียนฉันถูกเพื่อนทิ้งให้อยู่คนเดียวบ่อยๆ พอเห็นเสี่ยวเหลียงก็เลยทำให้นึกถึงตัวเอง หลังจากนั้นฉันก็เข้าไปทักทายเขา ว้าว ฉันยังไม่เคยทานโจ๊กสีม่วงแบบนี้มาก่อนเลย ขอฉันชิมสักคำได้ไหม ช้อนฉันสะอาดนะ ยังไม่ได้ใช้เลย สายตาเขาดูลังเลแต่ก็พยักหน้าตามมารยาท ขอบคุณนะ งั้นฉันไม่เกรงใจแล้วนะ อุ๊ย อร่อยมากเลยล่ะ งั้นเรามาทานโจ๊กต่อด้วยกันเถอะ อันนี้ให้เธอแทนคำขอบคุณ ฉันชื่อลู่หลานเธอล่ะ กู้กู้เหลียง ตอนนั้นเธอน่ะเหมือนโรคจิตไม่มีผิด ใครจะไปกล้าทานโจ๊กในถ้วยคนอื่นแบบนั้นได้เหมือนเธอบ้าง ฉันมารู้ทีหลังว่าเราเรียนยูโดคลาสเดียวกัน แต่ตารางเรียนไม่ตรงกัน พ่อคะ คุณพ่อคะดูนี่สิคะ นี่คือชื่อของเด็กผู้หญิงที่หนูเจอเมื่อวันก่อน พ่อพ่อพ่อหนูจะเรียนกับกู้เหลียง พ่อทนลูกตื้อของฉันไม่ไหว ก็เลยไปคุยกับโค้ชให้ฉันย้ายมาเรียนเวลาเดียวกันกับกู้เหลียง จากนั้นเราก็ฝึกยูโดมาด้วยกันตั้ง8 ปี เสี่ยวเหลียงน่ะ เก่งมากๆในคลาสเราไม่มีผู้ชายคนไหนที่จะเอาชนะเธอได้ จริงเหรอ แต่ผมว่าคุณเอาชนะเขาได้นะ ที่จับผมทุ่มเมื่อกี้ยังเจ็บไม่หายเลยอะ อย่ามาพูดตลกหน่อยเลย ตอนนั้นผู้ชายที่หุ่นปึกที่สุดในคลาสยังถูกกู้เหลียงจับทุ่มจนยอมแพ้เลย ตอนนั้นเสี่ยวเหลียงเท่โคตรๆเลยล่ะ ถึงจะเก่งขนาดไหน ก็ยังถูกกู้เฟิงเหยียนกับเจียงหยุนเจ๋อจับมัดอยู่ดี เป็นศัตรูที่มีฝีมือชั้นยอดจริงๆ แถมมือก็สกปรกสุดๆด้วย ฮ่าฮ่าแต่ตอนนั้นเสี่ยวเหลียงไม่ทันระวังเลยเตะถูกน้องชายของผู้ชายคนหนึ่งเข้าจังๆด้วยล่ะ ผู้ชายคนนั้นคุกเข่าร้องไห้แงๆ ทุกคนต่างก็บอกว่าเสี่ยวเหลียงทำเขาเป็นหมัน ต่อไปต้องรับผิดชอบด้วยการแต่งงานกับเขา ฮ่า ผู้ชายคนนั้นชื่อว่าอะไรนะจือ ลู่หลานเธอนี่มันคนขายเพื่อนเก่งจริงๆเลยนะ ขายชนิดที่ว่าไม่เหลืออะไรดีเลย จริงเหรอ เด็กน้อยฟังจากน้ำเสียงเสี่ยวเหลียงแล้ว นายคิดเอาเองก็แล้วกันนะว่าที่ฉันพูดน่ะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า <laughs> ที่จริงตอนนั้นฉันไม่ได้อยากเรียนยูโดเลยสักนิด และตอนนั้นฉันก็ไม่ได้ชอบยูโดด้วย